สวัสดีครับ ช่องทีเด็ดขอบสนามวิเคราะห์วิจารณ์ให้ทัศนะฟุตบอลนะครับสำคัญทั่วทุกมุมโลกไม่พลาดนะครับทีเด็ดดีๆแบบนี้สามารถกดติดตามกด subscribe เข้ามาได้โอกาสถึง 80-90% เลย ก็คัดมาแล้วแบบนี้ทุกวันวันละ2ตัววันละ2คู่ตามกันมาได้นะครับสายเชียร์ฟุตบอลไม่พลาดเชียร์เวลาตอนนี้โปรโมชั่นดีนะแจกสัปดาห์เป็นแสนมีเงินคืนทุกวันจันทร์ให้ด้วย 20,000 บาทสนใจสามารถคลิกลิ้งใต้คลิปวิดีโอเข้ามากันได้นะครับคืนนี้ทีเด็ดเราจะไปที่โคป้าซูมาริกาน่านะครับเป็นโคเรเทียเปิดบ้านพบเดปอร์โตเรสนะฮะราคาเปิดมาเจ้าบ้านต่อครึ่งลูกนะโคเรเทียในลีกไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับอันดับ15บนตารางนะของลีกบราซิลนะ ส่วนยูนิเวอร์นะสตาริโอเนี่ยเดเปอร์ตอเรสเนี่ย <laughs> ชื่อยาวเหลือเกินนะอันดับ3นะถือว่าผลงานในลีกดีมาดูฟอร์มช่วงหลังกันหน่อยโคเรนเทียเกิดอะไรขึ้นนะเย่าเยือนล่าสุดมีชนะ4เสมอ3แล้วก็ แพ้ไปแค่2เกมเองบวก3เกมเสีย4เสมอ1ส่วนใหญ่ก็ ที่เสียอาจจะเพราะแพ้ราคาตัวเองด้วยเสมอซาโปโลในบ้านต่อเสียนะเสียแพ้ราคาตัวเองนะในเสมอต่อกุยบ้าเสียนะ มาดูผลงานเกมเย่าเยือนกันหน่อยในบ้านไม่ค่อยดีละ10เกมหลังเย่าเยือน ในบ้านก่อนในเกมในบ้านขออภัยนะฮะเกมในบ้าน10เกมหลังล่าสุดนะในบ้านเขาเล่นดีหน่อยนะฮะชนะ4เสมอ3แล้วก็มีแพ้3เกมในบ้านนี่บวก3เกมเสมอ1แล้วก็เสียไป5เกมอัตราการบวกไม่ดีนะ แต่บอลบราซิลในบ้านถือว่าดีนะครับนะ มาดูยูนิเวอร์ชิตาริโอเดปอเตสนะฮะ ทีมดังจากเปรู10เกมหลังล่าสุดมีชนะ5เสมอ1แพ้4ผลงานโดยรวมถือว่าดีนะฮะบวกไป5เสีย5นะ50 50ส่วนผลงานเกมเยือนนะของเดปอเตสนี่นะผมเล่นเขาสั้นนะ10เกมหลังล่าสุดเกมเยือนมีแพ้5เกมต่อเนื่องช่วงนี้นะแล้วก็เสมอ1 6เกมหลังไม่ชนะใครเลยแล้วก็ชนะ3เสมอ1โดยรวมแล้ว10เกมหลังสุดบวกไป3เกมครึ่งเสมอ1เสีย5ไป โอ้โห มีช่วงนี้ว่า5เกมหลังแพ้รวดเลยจะต้านโคเรนเทียได้ไหมเนี่ยต่อเท่าไหร่ ต่อครึ่งครบลูกลูกหนึ่งน่าจะมีไหม ราคาเปิดมาที่โคเรนเทียต่อครึ่งครบลูกครับ 1.95 ถ้าต่อครึ่งลูก 1.6 นะ ผมว่าเชียร์เจ้าบ้านดีกว่าโคเรนเทียนะบอลใหญ่ด้วยแล้วก็มีเสียงเชียร์ในบ้านครับคิดว่าทีมในบ้านโคเรนเทียอ่ะมาตรฐานดีกว่าเชียร์ได้ครับ ส่วนคู่ที่2ให้อยู่ที่ฟุตบอลโคป้านะซูดาเมริกาน่านะครับเป็นโคโลโคโลนะเปิดบ้านพบอเมริกา MG นะ <coughs> หรือว่ามิไนโลเนี่ยทีมดังจากบราซิลนะครับอันดับ8ในลีกโคโลโคโลถือว่าใช้ได้นะแต่ มิเนโร่นี่สิอันดับ 20 นะในลีกไม่ค่อยดีนะมาดูผลงานหน่อยโคโลโคโลทีมดังจากชิลี10 เกมหลังล่าสุดชนะ 3 เสมอ 4 แพ้ 3 ผลงานไม่ค่อยดีนะ บวกไป 3 เกมเสมอ 2 และเสียไป 4 เกมนะตัวเลข 40% เอง ผลงานของโคโลโคโลในบ้าน 10 เกมหลังดูดีขึ้นนะครับมีแพ้ 3 เสมอ 2 ชนะ 5 แต่ในบ้านก็ไม่ค่อยบวกนะบวก 3 เกมเองเสียไปแล้วถึง6 เกมตัวเลขไม่ดี 33% เองไม่ค่อยบวกเท่าไหร่นะเจ้าบ้าน มาดูอเมริกา MG หรือมิไนโลนะ10 เกมหลังล่าสุดเย่าเยือนนะ ชนะ 4 เสมอ 2 แพ้ 4 บวก 5 เสมอ 1 เสีย 4ตัวเลขดี 55% นะเหนียวแน่นแพ้ยากนะครับ ส่วนฟอร์มเกมเยือนของอเมริกา MG มิไนโลเนี่ย10 เกมหลังล่าสุดไม่ชนะใครเลยเสมอ 3 แพ้ไป 7 แพ้กอริจิบ้าแพ้เกมิโออินเตอร์นาซิอองนาบูฟาโตโกโอ้ทีมใหญ่หมดเลยเนี่ยอันดับ 1 อันดับ 2 เลย เจอซาปโลอีกเจอจาริเซียอีกนะโอ้โห10 เกมหลังบวก 3 แล้วก็เสีย 7 นะ ผมมองว่ามิเนโลเจอบททดสอบสำคัญมาก็เลยเป๋ยาวนะก็คิดว่าเชียร์ได้แหละนะมาดูราคากันหน่อยใครต่อ เจ้าบ้านต่อไหม เจ้าบ้านต่อครึ่งลูกนะ 1.68 ลองได้เต็มน้ำล้นเลยถ้าต่อครึ่งลูกได้เต็มลองได้ 1.77 ไหมผมลองดีกว่าอเมริกามิเนโลนะคิดว่า ต้องแพ้ 1-2-0 นะถึงโดนเต็มนะถ้าแพ้ลูกหนึ่งโดนหารด้วยผมคิดว่ามีโอกาสเสมอเหมือนกันนะทีมเยือนถือว่าช่วงหลังฟอร์มไม่ดีจริงเกมเยือนนะแต่ก็คิดว่าเจอทีมใหญ่มาวันนี้น่าจูนได้ไหมยันเสมอก็รับทรัพย์กันเลยเชียร์มิเนโลแล้วกันนะฮะ ทีเด็ด2คู่นี้ชอบตามกันมาได้คู่แรกผมมองว่าโคเรนเทียนในบ้านดูดีราคาไม่แรงกับบอลบราซิลเล่นในบ้านดีเชียร์นะฮะส่วนคู่ที่2ก็เชียร์อเมริกาไม่โลทีมเยือนทีมจากบราซิลอีกแล้วนะคิดว่ามาตรฐานทีมดีน่าจะยันเสมอได้เพียงพอแล้วนะครับเสมอก็รับทรัพย์เลยนะฮะก็เชียร์อเมริกา MG นะครับทีเด็ด2คู่วันนี้ชอบตามมาได้นะครับวันนี้ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยสวัสดีครับ